ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ประธานาธิบดีผู้โหดเหี้ยม แต่คืนหนึ่ง หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งกลับช่วยชีวิตเขา และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่เพียงเปลี่ยนชะตาของทั้งสอง แต่ยังเปิดเผยความลับอันมืดมิด ที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับเงาลึกลับในคฤหาสน์ ความจริงที่เขาซ่อนเอาไว้ จะทำให้เธอถอยหนี หรือจะทำให้เธอก้าวเข้าสู่โชคชะตาที่ไม่เคยคาดคิด ติดตามเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความกลัว และจบลงด้วยชะตาที่ไม่มีใครคาดถึง เธอจะรอดพ้นจากคืนที่ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยหรือไม่ คุณต้องดูจนถึงวินาทีสุดท้าย ชายทั้งเมืองต่างหวาดกลัว ประธานาธิบดีที่มีใบหน้าแข็งกร้าวและศีรษะไร้ผม ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะสบตาเขา ทุกย่างก้าวของเขาทำให้ลมรอบตัวหนักอึ้ง ราวกับความเย็นของราตรีแผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก หญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านประตูห้องโถงใหญ่ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินดังก้อง หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา แสงสลัวจากโคมไฟสาดเงาไหววูบไปทั่วผนัง เธอก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะทำงานของเขา กลิ่นหนังของเก้าอี้เก่าลอยคลุ้ง อากาศอุ่นปนกลิ่นยาหมอแผนโบราณทำให้คอเธอแห้งผาก มือเธอสั่นเบาๆ ประธานาธิบดีเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาคมกริบราวกับตัดทุกเสียงรอบข้างให้เงียบลงทันที ความเงียบกดทับหนักจนเธอได้ยินเสียงหายใจของตนเองอย่างชัดเจน สายตานั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ทันใดนั้น เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างรวดเร็ว เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังสะท้อนทั่วห้อง ร่างใหญ่ของเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินเสียงผ้าคลุมไหล่เสียดสีกับตัวเขาเอง เจ้ามาเพื่ออะไร น้ำเสียงของเขาแหบลึก เหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังอยู่ในอก เธอกลืนน้ำลาย สัมผัสถึงความร้อนของแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างบานแคบ เหงื่อเม็ดเล็กซึมออกตามไรผม แต่เธอยังคงยืนตรง ข้ามาเพื่อรักษาท่าน เสียงของเธอสั่น แต่หนักแน่นพอให้เขาหยุดเคลื่อนไหว ประธานาธิบดีชะงักเล็กน้อย ราวกับคำของเธอเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน อากาศรอบตัวหนักแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แสงที่ลอดลงมาจากเพดานตกกระทบใบหน้าแข็งกร้าวของเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น กลิ่นสมุนไพรจากผิวเขาอบอวลจนทำให้เธอเวียนหัว แต่มือใหญ่ของเขายื่นออกมาตรงหน้า นิ้วแข็งแรงและอุ่น เจ้ากล้าจริงหรือ เสียงนั้นทั้งสงสัยทั้งท้าทาย หญิงสาวมองมือเขานิ่ง รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวบางอย่างในอากาศ เหมือนชะตากำลังจะเปลี่ยนไป เธอยื่นมือออกไปแตะปลายนิ้วของเขา ทันทีที่สัมผัส ความอุ่นแล่นขึ้นแขน เหมือนการเต้นของหัวใจอีกดวงหนึ่งที่ไม่ใช่ของเธอ เขาดึงมือเธอเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ความโหดเหี้ยมลดลง มีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆ และในวินาทีนั้นเอง เสียงประตูด้านหลังเปิดออกอย่างแรง ลมกระแทกเข้ามาพร้อมเสียงฝีเท้าหนัก ทำให้ทั้งสองสะดุ้งพร้อมกัน ร่างลึกลับคนหนึ่งก้าวเข้ามา แสงสว่างจากโถงด้านนอกสาดเข้ามา เผยให้เห็นเงายาวพาดบนพื้น หญิงสาวรับรู้ได้ถึงความหนาวเย็นวูบหนึ่งพุ่งผ่านกลางอก ก่อนที่เธอจะเอ่ยคำใด ประธานาธิบดีบีบมือเธอแน่นขึ้น เหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง และแล้วสิ่งที่เธอเห็นต่อมาทำให้เลือดในกายเธอเย็นจนแทบหยุดไหล ฉันสามารถเขียนต่อได้ทันทีบอกได้เลยว่าต้องการให้เนื้อเรื่องเข้มข้นแค่ไหน ยูเซ่ เงาของร่างลึกลับยืดยาวเข้ามาในห้อง แสงจากโคมไฟด้านหลังทำให้รูปร่างนั้นดูบิดเบี้ยว เหมือนมีหนวดเงายาวไหวไปตามกำแพง หญิงสาวหายใจติดขัด ความเย็นแหลมคมพุ่งขึ้นสันหลังจนขนลุกทุกเส้น ประธานาธิบดีขยับมาขวางหน้าเธอ ร่างใหญ่ของเขาเป็นเหมือนกำแพงทึบ กลิ่นเหงื่ออุ่นผสมกลิ่นสมุนไพรปกคลุมรอบตัว มือใหญ่ของเขายังคงจับมือเธอแน่น แรงบีบสื่อถึงความระแวงที่เขาไม่เคยแสดงให้ใครเห็นมาก่อน ร่างลึกลับก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังชัด ดังกว่าทุกเสียงที่เคยมีในห้องนี้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนหูของเธอปิด ได้ยินเพียงเสียงเต้นหัวใจของตนเองกระแทกซ้ำๆ ชายผู้นั้นหยุดอยู่ตรงขอบแสง ใบหน้าเขายังซ่อนอยู่ในเงามืด แต่ลมหายใจที่แรงและถี่ บอกให้รู้ว่าเขามีบางอย่างเร่งด่วนและหนักหนา ท่านประธานาธิบดี เสียงของเขาแห้งพร่า เหมือนคนเดินทางไกลที่ไม่เหลือเรี่ยวแรง มีคนพบสิ่งผิดปกติ ที่ห้องเก็บเอกสารชั้นใต้ดิน ประธานาธิบดีชะงัก กล้ามเนื้อที่ไหล่ของเขาแข็งขึ้น การหายใจหนักขึ้นเล็กน้อย หญิงสาวสัมผัสได้ผ่านปลายนิ้วที่ยังเชื่อมกันอยู่ พบอะไร น้ำเสียงของเขาหนักแน่น แต่แฝงด้วยความหวั่นลึกๆที่ยากมองเห็น ชายลึกลับกลืนน้ำลาย เสียงนั้นดังเพราะห้องเงียบสนิท มีกองยาสมุนไพรและอุปกรณ์รักษาแบบเดียวกับของนาง เขาชี้มาที่หญิงสาว และเลือดบนพื้นจำนวนมาก หญิงสาวหันมองประธานาธิบดี ความตกใจแล่นว่าผ่านดวงตาเขา แววตาที่ไม่เคยเผยให้ใครเห็น ความกลัวบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนลึกที่สุด ชายลึกลับพูดต่อ เราไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร แต่ลักษณะรอยครูดบนกำแพง เหมือนมีคนพยายามลากตัวเองออกมา ทิ้งรอยเล็บยาวจนปูนหลุดเป็นแผ่น อากาศในห้องเย็นลงอย่างฉับพลัน เหมือนแสงไฟทั้งหมดลดลงครึ่งหนึ่ง เสียงลมภายนอกพัดผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้ม่านผืนหนักไหวเบาๆ หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีเงาอีกเงาหนึ่งเคลื่อนอยู่หลังเธอ ประธานาธิบดีปล่อยมือเธอ และก้าวไปข้างหน้า มีร่องรอยของใครอีกไหม ชายลึกลับเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังเลือกคำ ก่อนตอบด้วยเสียงสั่นน้อยๆ มีรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดอยู่บนประตูเหล็ก แต่ที่น่าประหลาดคือ ฝ่ามือนั้นมีขนาดเล็กมาก เหมือนของเด็กเล็กสักคนหนึ่ง หญิงสาวรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เสียงในห้องหายไปทั้งหมด เหลือเพียงความเงียบที่แน่นทึบจนเจ็บหู ประธานาธิบดีหันมามองเธอ ดวงตาคมที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มไปด้วยคำถาม เหมือนเขาเพิ่งเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง บางอย่างที่เธอเองไม่อยากคิดถึง และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงกรีดร้องยาวหนึ่งเสียง ดังมาจากชั้นใต้ดินลึกลงไป เสียงนั้นสูง แหลม เต็มไปด้วยความหวาดผวา จนทำให้เลือดในกายหญิงสาวเย็นลงอีกครั้ง เธอจ้องไปยังบันไดที่ทอดลงสู่ความมืด และรู้ทันทีว่าเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของผู้ใหญ่คนใด มันเป็นเสียงของเด็กเล็กคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในห้องนิ่งค้างไม่กล้าขยับ คือเสียงนั้น เหมือนกำลังเรียกชื่อเธออย่างชัดเจนที่สุด ต้องการให้ฉันเขียนต่อแบบเข้มข้นลึกขึ้นอีกไหม หรืออยากให้โทนอารมณ์เปลี่ยนเป็นลึกลับน่ากลัว ซึ่งหรือโรแมนติกมากขึ้น เสียงเรียกชื่อของเธอดังก้องลึกขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน เสียงนั้นใส สั่น แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดบางอย่างที่ทำให้หัวใจเธอบีบรัดอย่างรุนแรง เหมือนอากาศที่เธอหายใจอยู่ถูกบีบออกจากปอดจนหมด หญิงสาวยืนแข็ง ขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ แผ่นหลังร้อนเผาเหมือนถูกจับตามองจากความมืดข้างหลัง ประธานาธิบดีหันไปมองบันไดเลื่อนลง ใบหน้าที่มักนิ่งเฉยของเขาปรากฏรอยหวั่นไหวที่หาได้ยาก กล้ามเนื้อกรามเกร็งแน่น เหมือนเขารู้ว่าเสียงนั้นไม่ควรเกิดขึ้น ไม่ควรมีอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ชายลึกลับถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้าเบาแต่สั่น เขากำมือแน่นจนเส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น ท่านได้ยินเหมือนข้าหรือไม่ ประธานาธิบดีไม่ตอบ เขาเพียงเงยหน้าขึ้น สูดลมหายใจลึก เหมือนคนที่เตรียมจะเผชิญสิ่งที่หนีมานาน หญิงสาวกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเจ็บ แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เรียกชื่อเธอชัดกว่าเดิม เหมือนเด็กเล็กยืนอยู่ข้างหู เธอหันขวับ แต่ด้านหลังมีเพียงความว่างเปล่า อากาศเย็นวูบหนึ่งกรีดผ่านผิวเธอ เหมือนนิ้วเล็กๆลากผ่านต้นคอเบาๆ เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เด็กคนนั้นคือใคร เสียงเธอแทบไม่ออก เหมือนถูกบีบจากภายใน ชายลึกลับตอบแทน เราไม่พบร่องรอยเด็กที่นี่มาก่อน ชั้นใต้ดินไม่มีใครเข้าไปนานหลายเดือนนัก ประตูถูกล็อกจากด้านนอกตลอดเวลา ประธานาธิบดีเงียบ ดวงตาเขามืดลึก เหมือนความทรงจำบางอย่างกำลังถูกปลุกขึ้นมา ความทรงจำที่เขาไม่อยากให้ใครค้นพบ เธอจับสังเกตได้ถึงความตึงเครียดในแววตาเขา แววตาที่ไม่ใช่ของผู้นำโหดเหี้ยม แต่เป็นของคนที่กำลังกลัว กลัวบางสิ่งที่อยู่ลึกมากกว่าอำนาจหรืออันตราย เสียงจากชั้นใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเรียกชื่อ แต่เป็นเสียงเคาะ หลายครั้ง เร็ว แรง เหมือนเด็กกำลังทุบประตูเหล็กด้วยสองมือเล็กๆที่สิ้นหวัง หญิงสาวก้าวถอยหลังจากแรงสะท้อนของเสียง หัวใจเหมือนถูกดึงลงไปสู่ความว่างเปล่าที่มองไม่เห็น มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เธอหันไปมองประธานาธิบดี เหตุใดเด็กคนนั้นจึงรู้จักชื่อของข้า ชายร่างใหญ่สูดหายใจเข้าอีกครั้ง ลมหายใจที่หนัก เต็มด้วยความสับสนและเจ็บลึก ราวกับคำถามนั้นแทงเข้าไปในความลับที่เขาซ่อนไว้อย่างยาวนาน แต่ก่อนที่เขาจะพูด ไฟในห้องสั่นไหว แสงวูบหายไปเพียงเสี้ยววินาที และเมื่อกลับมา บนผนังด้านหนึ่งปรากฏรอยมือเล็กๆเปื้อนเลือด ทาบอยู่สูงกว่าระดับที่เด็กเล็กคนใดจะเอื้อมถึงได้ หญิงสาวอ้าปากค้าง ขาอ่อนจนแทบทรุด รอยมือเล็กนั้นยังสด สีเข้ม เหมือนเพิ่งกดลงไม่กี่วินาทีก่อน และเลือดไหลเป็นทางลงสู่พื้นอย่างช้าๆ ประธานาธิบดีนิ่ง คิ้วเขาขมวดลึก ไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เพราะเขารู้จักสัญลักษณ์นั้น สัญลักษณ์ที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันกลับมาอีก เขาพึมพำช้าๆ เบา แต่มีแรงสั่นในเสียง นั่นคือรอยมือที่ข้าเคยเห็น เมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยน ก่อนวันที่วิญญาณในครอบครัวข้าจะหายไปตลอดกาล หญิงสาวหันมองเขา รู้สึกได้ทันทีว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับสิ่งที่เชื่อมโยงทั้งสอง แม้เธอจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเคยมีความเกี่ยวข้องใด และในวินาทีที่ความเงียบเริ่มทับถมอีกครั้ง เสียงเด็กเล็กกระซิบแผ่วๆ ดังขึ้นเหนือศีรษะทุกคน เหมือนมาจากช่องแคบในผนัง หรือจากอากาศเอง แม่ ลงมา ข้าหนาวเหลือเกิน เสียงนั้นเหมือนเข็มแหลมแทงตรงเข้าไปในจิตใจของเธอ ทำให้หัวเข่าเธอสั่นจนตั้งตัวแทบไม่อยู่ เพราะเสียงนั้น น้ำหนักนั้น โทนนั้น เหมือนเสียงของลูกที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในโลกใบนี้ ต้องการให้ฉันเขียนต่อไปในโทนลึกลับหนักลึกผวา หรือเริ่มเปิดเผยความจริงทีละชั้น เสียงกระซิบที่เรียกเธอว่า แม่ยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ นุ่ม แผ่ว แต่มันแทงลึกลงในหัวใจเหมือนการบีบแน่นจากภายใน หญิงสาวยืนแทบไม่ไหว ปลายเท้าเย็นจนเหมือนไม่มีเลือดไหลเวียน ประธานาธิบดีขยับเข้ามาใกล้ มือใหญ่ของเขาวางบนไหล่เธอ แรงกดนั้นหนัก อุ่น และสั่นเล็กน้อยจนเธอสัมผัสได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้ว่าเขาเองก็กลัวเช่นกัน ชายลึกลับก้าวถอยจนหลังชนผนัง เขามองรอยมือเลือดด้วยดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจถี่ เหมือนกำลังเผชิญสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ สิ่งที่มนุษย์ไม่ควรได้ยินหรือเห็นด้วยซ้ำ หญิงสาวพยายามรวบรวมสติ แต่เสียงเด็กลอยลงมาจากบนเพดานอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนเด็กเล็กยืนอยู่ตรงเหนือหัวเธอเพียงคืบเดียว แม่ ทำไมทิ้งข้าไว้คนเดียว เธอเผลอยื่นมือขึ้นไปกลางอากาศ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ สัมผัสความว่างเปล่าแต่กลับรู้สึกถึงความชื้นบางๆ เหมือนหยดน้ำตาที่ไม่ใช่ของเธอ ประธานาธิบดีจับข้อมือเธอไว้ แรงบีบแน่นจนรู้สึกเจ็บ อย่าแตะต้องมัน น้ำเสียงเขาเข้ม แต่สั่นจนแทบไม่ใช่เสียงของผู้นำผู้โหดเหี้ยมที่ใครรู้จัก เธอหันมามองเขา ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเสียงนั้น มีบางอย่างเกี่ยวกับข้า ดวงตาของเขาหลบเล็กน้อย เหมือนคำถามนั้นแทงทะลุเกราะของเขา เกราะที่เขาใช้ปกป้องความลับมานานหลายปี แต่เขายังไม่ทันตอบ ไฟทั้งห้องกระพริบอีกครั้ง แสงสว่างวูบดับ แล้วติดขึ้นใหม่ และเมื่อมองไปยังผนังด้านซ้าย รอยมือเล็กๆ เพิ่มจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็นหลายสิบ เหล็ก บาง ทาบเรียงกันเหมือนเด็กจำนวนมากกำลังกดมือเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งของผนัง เลือดหยดลงพื้นเป็นสายยาว กลิ่นคาวค่อยๆลอยขึ้นในอากาศ ผสมกับกลิ่นสมุนไพรที่เธอคุ้นเคยจากการรักษาคนไข้ กลิ่นทั้งสองปะทะกันจนทำให้เธอวิงเวียน ชายลึกลับแทบร้องออกมา เขาชี้ไปยังพื้นใต้รอยมือ ดูนั่น มีรอยเท้า รอยเท้าเล็กมาก แต่ทิ้งร่องลึกเหมือนกดลงด้วยแรงของผู้ใหญ่ รอยเท้าเด็กหันปลายเท้ามาทางเธอ เหมือนกำลังเดินเข้าหา แม้แต่ผนัง แม้พื้นหินที่แข็ง รอยเท้าก็ยังปรากฏลึกขึ้นเรื่อยๆ ทีละก้าว ทีละก้าว ประธานาธิบดีเคลื่อนตัวมายืนบังหน้าเธอ ลมหายใจของเขาหนัก เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะไม่ให้เธอถูกแตะต้อง เธอพูดด้วยเสียงเบา ข้าต้องไปที่ชั้นใต้ดิน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงนั้นต้องการให้ข้าลงไป ชายลึกลับส่ายหน้าแรง ท่านลงไปไม่ได้ ไม่มีใครแตะส่วนลึกของชั้นใต้ดินได้ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ที่นั่น มัน เขากลืนคำ แต่สายตาของประธานาธิบดีเย็นลง เหมือนคำพูดของชายลึกลับเป็นสิ่งที่เขาเองก็ไม่อยากได้ยินเช่นกัน หญิงสาวจ้องหน้าเขา ข้าขอคำอธิบาย เหตุใดเสียงนั้นถึงรู้จักชื่อข้า ประธานาธิบดีก้มหน้าลงเล็กน้อย เหมือนเขาต้องต่อสู้กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะไม่อยากตอบ แต่เพราะคำตอบนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มด้วยความเจ็บลึก หลายปีก่อน มีการทดลองรักษาที่ผิดพลาด เกี่ยวกับทารกสี่คน เกี่ยวกับเลือดของข้า และเกี่ยวกับเสียงเด็กดังขึ้นขัดกลางประโยคนั้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียง เสียงหัวเราะแผ่วๆ เสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ ประสานกันเป็นเสียงเดียวที่ไหลลงมาจากผนังทุกด้าน แม่ เรากลับมาแล้ว และทันทีที่เสียงนั้นจบ พื้นหินใต้เท้าทุกคนสั่นไหว รอยเท้าของเด็กเริ่มขยายใหญ่ขึ้น นิ้วมือเล็กๆบนผนังเริ่มขยับ อย่างช้าๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามโผล่ออกมาจากอีกด้านหนึ่ง ต้องการให้ฉันเขียนต่อแบบลึกลับขนลุกขึ้นอีกระดับ หรือให้เริ่มเปิดเผยตัวตนของเด็กทั้งสี่ทีละคน เสียงกระซิบหลายเสียงผสานกันจนกลายเป็นคลื่นความหนาวเย็นไหลทะลุผิวหนัง หญิงสาวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก รอยมือเด็กบนผนังเริ่มขยับ นิ้วเล็กๆงอและเหยียด เหมือนกำลังพยายามขูดผนังเพื่อคลานเข้ามา ชายลึกลับทรุดลงกับพื้น มือกุมศีรษะแน่น ดวงตาเขาเบิกกว้างราวกับเห็นภาพจากอดีตที่ไม่อาจลืม มันกลับมา สิ่งนั้น มันไม่ควรกลับมา ประธานาธิบดีไม่ละสายตาจากผนัง เสียงหายใจของเขาหนัก การยืนนิ่งของเขาเหมือนปราการสุดท้ายที่กั้นหญิงสาวจากสิ่งที่คลานมาจากอีกด้าน แต่แรงสั่นที่ผ่านไหล่กว้างของเขาทำให้หญิงสาวรู้ว่า แม้เขาจะเคยผ่านความตายมานับครั้ง สิ่งตรงหน้านี้คือความหวาดเกรงที่ลึกที่สุดของเขา รอยมือบนผนังเริ่มแยกออก เหมือนเนื้อหินถูกดึงให้ฉีกออกจากกัน ผงปูนร่วงหล่นเป็นฝุ่นฟุ้ง เสียงขูดดังยาว แหลม เหมือนกรงเล็บเล็กๆหลายอันขีดไปพร้อมกัน หญิงสาวยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นลอดเข้ามาในกระดูก จนทำให้เธอเวียนหัว ขาแทบหลุดเรี่ยวแรง จากรอยแยกเล็กๆบนผนัง มีของเหลวบางอย่างไหลซึมออกมา เหนียว เข้ม ส่งกลิ่นคาวผสมกลิ่นสมุนไพร กลิ่นที่เธอเคยใช้รักษาบาดแผลผู้คน แต่ตอนนี้มันผสมกับกลิ่นเลือดจนแยกไม่ออก ประธานาธิบดีขยับตัวไปข้างหน้า แขนข้างหนึ่งยื่นกั้นเธอไว้เบื้องหลัง เจ้าอย่าขยับ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาสั่นไหว แต่เสียงนั้นเรียกข้าว่าแม่ ทำไมเด็กเหล่านั้นถึงรู้จักข้า เขาหลับตาชั่วครู่ ราวกับคำถามนั้นทำให้เขาทรมานยิ่งกว่าภาพตรงหน้า เมื่อเปิดตากลับมา แววตาของเขาหนักจนแทบแบกรับไว้ไม่ไหว เพราะเจ้าคือผู้ที่ข้าเลือกให้เป็นแม่ของพวกเขา โลกของเธอหยุดหมุน อากาศรอบตัวเธอกลายเป็นกลวงโบ เลือก แม่ของใคร เขาไม่ตอบทันที เหมือนกำลังกลืนความผิดพลาดที่ติดตัวเขามานานหลายปี เด็กสี่คน ถูกสร้างขึ้นจากเลือดของข้า และสมุนไพรที่เจ้าถนัด แต่การทดลองนั้นผิดพลาด ร่างของพวกเขาไม่ทนต่อพลังงานที่ได้รับ หนึ่งในนั้นตายต่อหน้าเรา ส่วนอีกสาม เสียงกระซิบดังชัดขึ้นรอบห้อง เหมือนวิ่งวนตามผนัง แผ่วเบาแต่บาดลึก แม่ เราอยู่ตรงนี้ มาอยู่ด้วยกัน หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เหตุใดข้าจึงไม่เคยรู้เรื่องนี้ เหตุใดข้าจึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเด็กเหล่านั้น ประธานาธิบดีสูดลมหายใจ เหมือนอากาศหนักจนต้องใช้แรงมากกว่าปกติ เพราะข้าเป็นผู้ลบความทรงจำเจ้าทั้งหมด เพื่อไม่ให้เจ้าตามหาพวกเขา เพื่อไม่ให้เจ้าลงไปยังชั้นใต้ดิน เพราะข้ากลัวว่าเจ้าจะเจอสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทันใดนั้น ผนังที่มีรอยมือเด็กสั่นแรง ชิ้นหินแตกหลุดออกมา เผยให้เห็นโพรงมืดด้านใน ลึก เย็น ว่างเปล่า แต่มีเงาเล็กๆหลายเงาขยับอยู่ภายใน เงานั้นไม่ใช่เงาของเด็ก แขนยาวผิดธรรมชาติ ข้อศอกบิด นิ้วเรียวเกินไป ผิวซีดจนเกือบโปร่งแสง ดวงตาเล็กกลมแต่ดำสนิทเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด หนึ่งในร่างนั้นยื่นหน้าออกมาจากช่องผนัง แม้รูปร่างผิดรูป เสียงที่ดังออกมาจากป่าแคบนั้น กลับใสเหมือนเสียงเด็ก3 ขวบ แม่ พวกเราหนาว กอดเราได้หรือไม่ หญิงสาวยกมือขึ้น ไม่ใช่เพราะความกล้า แต่เพราะความเจ็บในใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความรู้สึกเหมือนสูญเสียลูกที่ไม่เคยได้รู้จัก ประธานาธิบดีคว้าข้อมือเธออีกครั้ง แรงกว่าทุกครั้งที่เคยจับ เจ้าอย่าเข้าใกล้มัน นั่นไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไป มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าคิดว่าพวกเขาจะเป็น เสียงกระซิบดังขึ้นอย่างพร้อมกัน หลายสิบเสียง ทุ้ม แหลม แหบ สดใส ประสานกันจนห้องสั่น พ่อ เจ้าทิ้งเรา แต่แม่จะไม่ทิ้งเราใช่หรือไม่ ดวงตาของประธานาธิบดีแข็งค้าง ความหวาดกลัวลึกซึ้งปรากฏในใบหน้าที่เคยไร้ความรู้สึก เพราะเสียงนั้น เสียงที่เรียกเขาว่าพ่อ เป็นสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีกตลอดชีวิต และในวินาทีถัดมา หนึ่งในร่างเล็กผิดรูปก็ก้าวออกจากผนังอย่างสมบูรณ์ เท้าเปล่าที่มีนิ้วเรียวยาวเหยียบลงบนพื้นหิน เลือดหยดจากฝ่ามือมัน ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยรอยยิ้มกว้าง กว้างเกินมนุษย์ แต่ดวงตากลมโตกลับมองหญิงสาวด้วยความอบอุ่นผิดธรรมชาติ แม่ ให้เรากลับไปอยู่ด้วยกัน เหมือนเมื่อก่อน และก่อนที่ประธานาธิบดีจะดึงเธอหลบ ร่างเล็กนั้นก็ยื่นมือ นิ้วเรียวยาวกวาดผ่านอากาศตรงหน้าเธอ ลมหายใจของมันอุ่นแปลกประหลาด เหมือนลมหายใจของเด็ก แต่กลิ่นที่ออกมานั้น คือกลิ่นดินจากหลุมศพ ต้องการให้ฉันเขียนต่อแบบโหดขึ้นน่ากลัวขึ้นหรือให้เริ่มเปิดเผยความจริงของร่างเด็กทั้งสี่ทีละตัว เสียงลมพัดแรงพุ่งเข้ามาจากด้านหลังทำให้หญิงสาวสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอค่อยๆหันกลับไป แสงไฟสลัวจากระเบียงด้านบน ส่องลงมาทาบไหล่ของประธานาธิบดีหนุ่มที่ยืนมองเธออยู่ สายตาของเขาคมกริบ เหมือนกำลังมองลึกเข้าไปในจิตใจเธอ จนเธอรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง ฝ่ามือของเขายกขึ้นช้าๆ ลมหายใจเธอสะดุด ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงปลายเท้า เธอไม่ขยับ ไม่หลบ ไม่หนี บรรยากาศรอบตัวนิ่งสนิท ราวกับโลกกำลังหยุดหมุน มีเพียงเสียงหัวใจเธอที่ดังก้องในหู เขาก้าวเข้ามาใกล้ อีกก้าว และอีกก้าว กลิ่นกายอุ่นของเขา ผสมกับกลิ่นดินชื้นหลังฝนทำให้เธอรู้สึกมึนงงประหลาด ปลายนิ้วของเขาแตะไหล่เธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ แต่ทำให้ร่างกายเธอร้อนวูบวาบ เขาก้มลงเล็กน้อย เสียงหายใจของเขาเฉียดใกล้ใบหูเธอมาก จนเธอแทบยืนไม่ไหว เขาพูดช้าๆ เสียงทุ้มต่ำจนทำให้สันหลังเธอสั่น มีบางอย่างที่เธอต้องรู้ เธอกลืนน้ำลาย ฝ่าเท้าเริ่มสั่น นิ้วมือจิกผ้ากระโปรงแน่นจนเจ็บ เขาเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนกำลังซ่อนบางอย่างที่หนักหนาเกินจะเอ่ย ลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง ประตูไม้ด้านหลังเธอสั่นสะเทือน เกิดเสียงดังจนหัวใจเธอกระตุก เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอแน่น ความรู้สึกเหมือนถูกตรึง เหมือนเขากำลังจะพาเธอเข้าไปในความลับที่ไม่มีวันถอยกลับ และทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในความมืดด้านล่างบันได เสียงหนัก เสียงลาก เสียงที่ไม่ควรดังขึ้นในคฤหาสน์ที่ไม่มีใครอยู่ เธอชะงัก ประธานาธิบดีก็ชะงัก สายตาทั้งสองคนหันไปยังเงามืดพร้อมกัน บรรยากาศเย็นวูบ เหมือนอุณหภูมิลดลงทันที เงานั้นขยับ ช้า แน่น เสียงหายใจแผ่วแทรกอยู่ในความมืด มันมาแล้ว ชายหนุ่มกระซิบ เสียงของเขาฟังเหมือนกำลังกดความกลัวบางอย่างไว้ เธอไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรเข้าใกล้ เขาดึงเธอเข้าหา แนบชิดจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาชัด แล้วเขาก็พูดคำหนึ่ง ช้า เรียบ แต่ทำให้เธอหายใจไม่ออก ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะคืนที่ฉันเกือบตาย และเพราะเธอเป็นคนเดียวที่กล้าแตะตัวฉัน เธอเบิกตา มือเย็นเฉียบ ไม่รู้ว่าควรตกใจ หรือควรกลัวในคำของเขามากกว่า แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไร เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น ใกล้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเงาดำนั้นก็เผยรูปร่างออกมาในที่สุด ด้านล่างบันได เงาดำที่เคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ค่อยๆก้าวออกจากความมืด แสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวเปียกฝนของร่างนั้น เผยให้เห็นชายชราในชุดคนใช้เก่าๆ ร่างกายสั่น มือทั้งสองข้างเลอะเลือด หญิงสาวร้องอุทานในลำคอ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ชายหนุ่มกลับถอนหายใจเบาๆ ราวกับความตึงเครียดทั้งหมดสลายไปในเสี้ยววินาที คนใช้ชราทรุดลงกับพื้น เสียงหายใจหอบแรง แต่ยังพยายามเอื้อมกล่องเล็กๆให้ประธานาธิบดี ข้าตามหาท่านทั้งคืน เสียงเขาสั่น แต่เต็มไปด้วยความโล่งใจที่ได้พบเจ้านาย ชายหนุ่มรีบรับกล่อง เปิดออก ข้างในมีเพียงยาขวดเล็กที่หญิงสาวจำได้ทันที นั่นคือยาที่เธอใช้รักษาบาดแผลเขาในวันที่พบกันครั้งแรก เขามองกล่องนั้น แล้วยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน อ่อนโยน อบอุ่น ไม่มีความแข็งกร้าวเหมือนที่ผ่านมา คืนนี้ทุกอย่างจะจบลงแล้ว เขาเอ่ยเสียงเบา ก่อนหันกลับมาจับมือเธอแน่นขึ้น เธอมองเขา สายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ความกลัวเริ่มคลาย ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาด เขาพยุงคนใช้ชราขึ้น พาเข้าไปด้านในคฤหาสน์และหันมาบอกเธอว่า ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะอำนาจ ไม่ใช่เพราะความลับใด แต่เป็นเพราะคืนที่เธอยื่นมือเข้ามาช่วยฉัน ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เขาช้อนตามองเธอ แววตานุ่มลึก เพราะเธอทำให้ฉันมีชีวิต และทำให้ฉันรู้ว่าความอ่อนโยนสามารถเปลี่ยนคนที่โหดร้ายที่สุดได้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนลมหายใจอุ่นไหลผ่านหน้าอก หัวใจเต้นแรง แต่เป็นความรู้สึกที่งดงามอย่างประหลาด ค่ำคืนอันตึงเครียดค่อยๆทุเลาลง เสียงฝนข้างนอกแผ่วเบา ลานหินเริ่มแห้ง และความมืดไม่ดูน่ากลัวอีกต่อไป เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ แล้วพูดช้าๆ ฉันอยากให้เธออยู่ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะฉันต้องการอนาคตที่มีเธออยู่ด้วย หญิงสาวเม้มปาก ยิ้มบางๆ และพยักหน้าเบาๆ เหมือนหัวใจทั้งสองเต้นเข้าหากันโดยไม่ต้องพูดอะไรอีก หลายปีผ่านไป ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความหวาดกลัวและความไม่มั่นใจ ค่อยๆ เบ่งบานจนกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เขาเปลี่ยนจากชายผู้โหดร้าย กลายเป็นผู้นำที่อ่อนโยนและมั่นคง เพราะเธอเป็นแสงเดียวที่เขาเลือกเชื่อ และในที่สุด พวกเขามีลูกด้วยกันสี่คน เสียงหัวเราะของเด็กๆ เติมเต็มคฤหาสน์ที่เคยว่างเปล่าให้กลายเป็นบ้าน หญิงสาวมองดูเขาเล่นกับลูกๆ แสงแดดอุ่นสาดผ่านกระจก เสียงหัวใจของเธอเต้นด้วยความสุขสงบ เธอรู้ในวินาทีนั้นว่า ความกลัวในวันแรกที่พบกันนำพาเธอมาสู่จุดจบที่งดงามที่สุดในชีวิต และนี่คือบทสรุปที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน จากชายที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กลายเป็นคนที่เธอรักที่สุดในโลก